พี่น้องดูนี่นะดูเรื่องผมจะพูดเรื่องถ่านให้ฟัง เพราะว่า พวกเรานี่ก็หลงแต่คำว่าถ่าน มีประโยชน์อย่างเดียว ถ่านมีประโยชน์จริงแต่พี่น้องมันต้องใช้คู่กันกับ มันต้องใช้คู่กับก้อนอิฐนะ ใช้คู่กับก้อนอิฐเพื่อว่าเราจะได้ประหยัดถ่าน พี่น้องเห็นดินก้อนนี้ไหม อันนี้เป็นดินนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเป็นถ่านพี่น้อง เนี่ยดินก้อนนี้มันเป็นถ่านเพราะว่ามันอยู่กับไฟมันก็ช่วยกัน คือช่วยความร้อนนะพี่น้องเนี่ยดินก้อนนี้มัน ก็แดงได้พี่น้องนี่ เวลานั้นเราก็ใช้รวมกับถ่านเสร็จแล้วดินก้อนนี้ก็จะได้แดงไปด้วยเราก็จะได้ประหยัด ถ่านว่างั้นเถอะพี่น้อง เราก็ใช้ดินก้อนนี้มาเพิ่มความแรงของไฟ นะผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ เคยลงคลิปไปคลิปหนึ่งนานแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะมี คนทำแบบนี้หรือเปล่า นี่มันเป็นก้อนดินนะพี่น้องนี่เป็นก้อนดิน เนี่ย เป็นก้อนดินนะพอมันถูกไฟแล้วมันก็แดงไปด้วยพี่น้องมันเพิ่มความแรงนะ มันเพิ่มความแรงให้เรา ผมลงคลิปไปแล้วครับพี่น้อง เคยลงคลิปไปทีนึงแล้วแต่ คนก็ยังมองข้ามกันอยู่มองข้ามว่าเป็นก้อนดินเป็นก้อนอิฐ ถ้าจะให้ดีนะพี่น้อง ถ้าจะให้ดีนะใช้ก้อนอิฐมอนที่เขาเผาอ่ะ ก้อนอิฐมอนเอามาทุบให้เป็นก้อนเหมือนก้อนถ่านนะเสร็จแล้วก็เอามาใส่รวมกับถ่านไฟตอนเราหุงข้าวโอ้พี่น้องประหยัด อย่างมากเลยกันแล้วกันนะพี่น้องพี่ลองทำดูนะคนรุ่นใหม่จะไม่รู้แต่คนรุ่นเก่าเนี่ยรู้คนรุ่นสีโบราณหน่อยเนี่ยจะรู้พี่น้อง จะรู้แต่ก็มีรู้น้อยคนเหมือนกัน คือว่าเอาดินเป็นถ่านให้มันช่วยความแรงของไฟได้พี่น้องนะผมก็เลย มาบอกให้พี่น้องรู้นี่เป็นคลิปที่สองนะที่ผมลงพี่น้องผมก็มาลงให้พี่น้องดูมันน่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องมั่งนะ พี่น้องอย่าว่าแต่ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะพี่น้องอะไรก็ต้องใช้แนวความคิดเนาะเดี๋ยวนี้เขาขนาดเอาถ่านนะพี่น้อง เอาถ่านเป็นเชื้อเพลิงรถจักรยานยนต์ถ่านเราเนี่ยถ่านหุงข้าวเนี่ย เอาถ่านเป็นเชื้อเพลิงรถจักรยานยนต์เอาแก๊บ เอาแกบ มาเป็นเชื้อเพลิง สามารถต่อท่อออกไปให้เป็นแก๊สโดยที่เราไม่ต้องใช้แก๊สเลยหม้อไม่ดำอย่างเงี้ยนะเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เป็นต้น มันมีความก้าวหน้ามีความทันสมัยมีแนวความคิดมาเยอะๆรวมกันแล้วเราก็สามารถเอามาแยกใช้ได้นะพี่น้องก็เอามาลงคลิปให้พี่น้องดูพี่น้อง อิฐมอญสามารถทำเป็นถ่านใช้ควบคู่กันไปได้ก็มาลงคลิปให้พี่น้องดู ครับ ก็คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่น้อง ที่อยู่ แดนไกล ที่ไกลๆทั่วโลกเลยให้เขาดูด้วยเผื่อเขาจะใช้แต่ถ่านอย่างเดียวเขาก็ไม่เห็นดินเนี่ยมีประโยชน์ในความแรงของถ่านนะพี่น้องก็กดแชร์กดไลค์ นะให้ไปเยอะๆให้ทุกคนได้รู้นะพี่น้องเพราะทุกวันนี้ข้าวของมันแพงเนาะอะไรก็แพงเขาต้องใช้ดินให้มีประโยชน์เกี่ยวกับ ไอ้เปลวไฟเกี่ยวความแรงของไฟเนี่ยต้องใช้ดินให้เป็นประโยชน์ควบคู่กับถ่านนะพี่น้อง นะเนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ยนะผมจะเอาดินใส่ด้วยนะพี่น้องมันก็เพิ่มความแรงแล้ว ไฟก็อยู่ได้นานด้วยอยู่ได้นาน ครับ ถ้ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ